ยินดีต้อนรับเข้าสู่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง เราจะพาคุณไปรู้จักส่วนทะเบียนและประมวลผล ฝ่ายทะเบียนการศึกษา ให้บริการทางด้านของการลงทะเบียน เช่น งานแจ้งความประสงค์ขอลงทะเบียนเรียนล่วงหน้า งานลงทะเบียนเรียนปกติ ลงทะเบียนเรียนล่าช้า เพิ่มลดรายวิชา หรือถอนรายวิชา อีกทั้งยังมีงานลงทะเบียนเรียน สอบวัดความรู้ก่อนสำเร็จการศึกษา ลาพักการศึกษา ขอกลับเข้าศึกษา งานรักษาสถานภาพการเป็นนักศึกษา ขอคืนสถานภาพการเป็นนักศึกษา งานลาออกจากการเป็นนักศึกษา งานเทียบโอนรายวิชา งานบันทึกอาจารย์ที่ปรึกษา และงานให้บริการจองห้องเรียน ฝ่ายประมวลผลการศึกษาและจัดสอบ งานจัดทำสำเนาข้อสอบ งานจัดสอบ งานจำแนกสภาพนักศึกษาที่มีสภาพวิทยาทัน งานจัดทำคำสั่งพ้นสภาพนักศึกษา เพราะผลการศึกษาต่ำกว่าเกณฑ์ และงานประมวลผลการศึกษา ฝ่ายบริการการศึกษาและจัดการทั่วไป บริการทางด้านการศึกษา ปฏิทินการศึกษา งานระเบียนประวัตินักศึกษา งานขึ้นทะเบียนนักศึกษาใหม่ งานประชาสัมพันธ์ทางการศึกษา งานบันทึกระเบียนประวัติ งานตรวจสอบคุณวุฒินักศึกษาใหม่ ฝ่ายรับนักศึกษา งานรับสมัครและคัดเลือกนักศึกษา ระดับประกาศนียบัตร ปริญญาตรี บัณฑิตศึกษา งานประสานงานรับนักศึกษาต่างชาติ งานกำหนดรหัสประจำตัวนักศึกษา ฝ่ายระเบียนการศึกษา งานตรวจสอบคุณวุฒิ งานย้ายสาขาวิชา งานตรวจสอบผู้มีสิทธิสอบวัดความรู้ก่อนสำเร็จการศึกษา งานตรวจสอบนักศึกษาที่คาดว่าจะสำเร็จการศึกษา งานตรวจสอบการสำเร็จการศึกษา งานขอสำเร็จการศึกษา งานเหรียญรางวัลเกียรติยศผลการเรียนดีเด่น งานจัดทำใบปริญญาบัตร งานพิธีพระราชทานปริญญาบัตร การขอหนังสือสำคัญทางการศึกษา และนี่คืองานที่รับผิดชอบทั้งหมดของส่วนทะเบียนและประมวลผล มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง